น้ำมันหมดไปครึ่งถังแล้วอะ
ฮะ
น้ายังไม่นอนเดี๋ยววะ
อะไรอ่ะ
ไปเลยไหม
ยืดหรอหรืออะไรเนี่ย
กูอยู่กูอยู่เดอะโดมพอดีเลย
ไปไปเลยไหมพี่ก๊อต
คืออะไรอ่ะ
ก๊อตอยู่ไหมพี่
ไปเลยไปเลย เอออยู่ กูไปนอนได้ไหมเนี่ย
ผมกำลังรีหัวพอดีเลย
แม่งเอ้ยคืออะไรเนี่ย
ขอดอกใบเนี่ยคืออะไร
ว่าโดนปรับมึงเชื่อไหมสักเรื่องหนึ่ง
รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย
แทนแม่
ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไปเองพรุ่งต้องไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเอง
ไป พี่
เท่าไหร่บอกกันด้วยนะพี่
คอปลืมพิมพ์ตัววีหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผิดหรือเปล่าวะ
เขาเล่นตัววีหรือเปล่า
วันนี้ไม่มีสภามาเตือนอะไรเราใช่ไหม
มีนะ ต้องเขาก็ต้องมาแจ้งพี่ก๊อตเล่า
ไม่รอบล่าสุดที่โดนเชิญไปอย่างนี้คือเรื่องงานร้านปะไม่ใช่งานงานเรื่องเรื่องไอ้ไอ้หลุยปะ รถอะ
เฮียแล้ว แล้วคนเพียบเลยสัตว์ ครับนะว่าไงครับ
สวัสดีท่านเอ็ก
ครับ ว่าไงครับท่าน
ข้าอยากจะสอบถามท่านนะพอดีว่ามีคนอ่า เสนอชื่อของท่านเข้าชิงเก้าอี้นะข้าก็เลยจะสอบถามถึงความพร้อมของท่านนะ
ข้าต้องเรียนท่านตรงๆเลยนะ
ท่านพร้อม
ท่านพี่ใหญ่
โอเค
ไม่ใช่ท่านพี่ฟังก่อน
ว่าอย่างไรล่ะท่าน
ช้าก่อนท่านพี่ เนื่องด้วยตอนเนี้ยกลุ่มคนของข้าน่ะยังไม่พร้อมขนาดนั้นท่านพี่แต่เป้าหมายของข้าน่ะมันไปไกลกว่านั้นอยู่แล้วท่านพี่ก็รู้
ข้าเข้าใจแต่ว่าคนที่เสนอชื่อของท่านอยู่ด้านล่างท่านสามารถลงไปสนทนาภาษาปิฎกของท่านได้เลยนะท่าน
งั้นข้าขอลงไปสนทนานะ
คน ที่สนทนาของท่านคนที่เสนอชื่อท่านขึ้นมาเนี่ยมีนามว่าแก๊งออควีนนะท่านลงไปเคลียร์กันเองแล้วกันนะ
ทำไมถึงเป็นข้าล่ะท่านข้าลงไปถามเหตุผลสักนิดนึง
ได้เลย
เนี่ย
อุ้ย
หลังหลังจบหลังจบ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวข่าวว่าออควีนเป็นคนเสนอ X เหรอครับ
เออพี่ควีนเสนอครับ
ใช่
ใช่ครับแต่หนูก็หนูมองว่าพวกพี่ก็น่าจะมี
พี่สกอตพร้อมไหมล่ะคะ
ที่จะมาเป็นเก้าอี้กับพวกหนูได้ครับ
พี่ขึ้นแน่แต่พี่ไม่ขึ้นตอนนี้หรอก
เอ้า
พี่ยังไม่พร้อม
ทำไมล่ะพี่
ทำไมแม่หญิงทำกันอย่างนี้ล่ะ
เออหนูว่าพี่พร้อมนะ
พี่ยังไม่พร้อมแก๊งพี่เพิ่งสร้างเอง
พี่พร้อม
ยังไม่พร้อม พี่อะพร้อมแต่แก๊งพี่อะยังไม่พร้อม เขาคุยกันจริงจังเลยเหรอแล้วไม่มีแก๊งอื่นเหรอณเวลานี้
เดี๋ยวของพี่น่าจะเป็นเคสที่สองครับแต่ว่าต้องเคลียร์
มันต้องเป็น
น่าจะต้อง
อีกเก้าอี้เก่าหรือเปล่า ถูกไหมล่ะ
บอกให้เราไปชิงแทนที่อะไรอย่างงี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคุยไอ้นี่อยู่ที่สภาอยู่ มันมีแค่คนเสนอชื่อเฉย แล้วคู่นี้เป็นไงบ้างครับนะ
ก็พอกันแล้วนะ
อันนี้จบไปแล้วเหรอท่านพี่
ขอยอมนะท่าน
อืมทางด้านฝั่งไหนนะท่านสีเทางั้นเหรอ
สีเทาอ่ะเป็นฝั่งที่ยอมแพ้นะ แต่ว่าวอตคอยของสีเทาเนี่ยร่อยหรอเต็มปีแล้วนะ
ไม่ไหวคงไม่ไหวสินะท่าน
ถูกต้องแล้วนะ ทางฝั่งของท่านเจมส์คาเมรอนเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการประเมินสถานการณ์นะ ก็ยังดีกว่าที่จะต้องฝืนไปแล้วก็ลำบากทีหลังนะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถ้ามีหัวหน้าแก๊งเป็นแบบนี้นะถือว่าประเมินไว้แล้ว
ถ้าชอบนะสำหรับคนที่เอ่อประเมินตนนะ
และคาเมรอน
ก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง
ณตอนเนี้ยค่ะเดี๋ยว อ่าณปัจจุบันทางเก้าอี้แจ้งว่าเดี๋ยวให้เหลือไว้เฉพาะแค่ตัวแทนก่อนก็ได้
ข้าไม่ได้กังวลเลยนะท่านพี่
แล้วเดี๋ยวให้อ่าคนอื่นๆ
เสียงของท่านดูมีอะไร
ทยอยออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ
มันไม่มีอะไรเลยนะท่านพี่
ขอตัวแทนอยู่ก่อน
ได้ครับเอ้ยพวกมึงไปพักเลยน้องๆเดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ขอบคุณมาก
อย่ากายอย่ากายเจอกัน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหน่วยงานด้วยครับ
ไม่ได้มันจบยังไงล่ะข้าไม่ได้ฟังนะตะกี้มัวแต่คุยนะ
เดี๋ยวส่วนเรื่องเรื่อง report กันหน่วยงาน
ข้าเพิ่งมานะท่านพี่ไม่เห็นคุยอะไรกันเลยนะ
เขาพูดว่าอะไรล่ะเจแปน
อะไรนะพ่อ
ไปเลยนะ
เขาพูดว่าอะไร
เดี๋ยวหน่วยงาน
กันแยกย้าย
เชิญก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวตาม
ให้
report อีกที
อาไกอากับคาเมรอนเอาเหลือแค่ตัวแทนไว้ตอนนี้ section มันเกิน
มันไม่เข้าเลย
แล้วก็เรื่อง report หน่วยงานเอาไว้แบบตาม report กันทีหลังอีกทีปะ
โอเคครับพอเข้าใจนะว่าใครกันนะที่มันเสนอชื่อแก๊ง X ขึ้นมานะ
นั่นนะสิ
ข้าก็มองข้าก็บอกไปแล้วนะว่าแก๊ง X ยังไม่สมควรขึ้นเก้าอี้ตอนนี้นะ
ถูกเลยครับท่านพี่ท่านพี่นะอย่ารู้ดีที่สุดถูกใช่ไหม
ถูกต้องอ่ะเพราะว่าข้าก็คิดไปแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นตอนนี้น่ะแตกได้เลยเนี่ย
<laughs>
ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกท่านพี่เพียงแค่ว่ากลุ่มคนข้างข้ายังไม่พร้อมเฉยๆน่ะ
ข้าก็รู้สึกว่าในการเป็นเก้าอี้เนี่ยมันจะมีความเหมาะสมนะในการวางตัว
ถูกแล้วนะท่านพี่
รู้สึกว่าเด็กบางคนในแก๊ง X เนี่ยยังไม่ได้ฟังอะไรเลยนะ
คนข้างหลังพี่ก๊อตอะ
ยังยังมีประจำวันอยู่นะที่ถ้ามีข้อมูลเนี่ยเป็นการประพฤติตนปฏิบัติตนไม่เหมาะสมประจำวันแล้วก็มีเด็กที่เป็นเลขาที่สกปรกสกปรกนะที่เป็นลูกสาวของไอ้ใครสักคนหนึ่งที่มันค่อนข้างจะพูดไม่รู้เรื่องนะ
ข้าว่าข้าคุ้นๆนะท่านพี่
นะ
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ตัวนั้นนะ
<laughs> ใช่คนนี้หรือเปล่าท่านพี่ มันอยู่พอดีเลย
ไม่แน่ใจนะ
คืออะไรครับนะ
สำเนียงท่านไม่ได้ท่านอย่ามาสนทนากับข้านะท่านหญิงทันเดอร์
ได้ยินว่าหนูสกปรกอ่ะ
ท่านดู
นี่นะผมอยากจะแนะนำอ่าท่านพี่ข้าอยากจะแนะนำคนคนหนึ่งให้ท่านพี่ได้รู้จัก
ว่าอย่างไรล่ะ
ไอ้หนุ่ม
มาสไลเดอร์คนนี้คือใคร
เอลองคุยเก่งลองสนทนากับพี่ชายคนนี้สิ
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
เป็นไงท่านพี่
ไม่ทราบว่าชื่อเสียงเรียงนามของท่านมีชื่อเสียงว่าอย่างไรกันหรือ
ข้าชื่อว่าแมมมอสนะมันเป็นฉายาที่ผู้หญิงสาวทั่วไปเรียกข้านะ
โอ้แมมมอสชื่อของท่านช่างดูยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม
ท่านชื่ออะไรล่ะ
ข้ามีชื่อหน้าอเล็กซานเดรียอันดรีวิสตรองเรียกท่านว่าเดียก็ได้
โอ้จะเรียกก็เรียกง่ายดีนะ
สั้น
ๆชื่อข้ามีความหมายที่ยาวแต่ว่าอืม
ลาบูตู้
มักจะเรียกชื่อของข้าไม่ถูกนะ
ไม่ครับพี่
อยู่วันดึกเลยวะ
เนี่ยมาฟัง
พอดีว่าเดี๋ยวข้าอาจจะต้องพาเสด็จท่านพี่สกอตไปเล่นกิจกรรมของวัยรุ่นมาเฟียที่เรียกว่า บี เอ็ม เค
วัยรุ่นมาเฟีย
แต่ว่าเอ่อท่านสกอตเนี่ยเคลียร์จบหรือยังนะ
เนี่ยจะรอคุยกับท่านพี่เนี่ยแหละท่านพี่ว่างใช่ไหม
ท่านก็สามารถท่านก็สามารถที่จะเล่น black market ได้โดยที่ไม่มีท่านสกอตนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านยึดติดอยู่กับบุคคลน่ะท่านก็จะไม่มีวันเติบโตนะท่าน
พอดีข้าเป็นหัวตี้นะท่านพี่ข้าลากของมันเอง
ข้าว่าท่านก็ไปเถอะเพราะท่านก็ไม่มีความพร้อมอะไรที่จะขึ้นเก้าอี้อยู่แล้วนะถ้าดูจากความพยายามของท่านเนี่ยข้านับถือใจของท่านนะท่านสกอตมีพี่ก็เหมือนไม่มีนะ
ก็มีแผนจะขึ้นเก้าอี้ไหม
มีแต่ไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อยังไม่ใช่ตอนนี้
ใช่ยังไม่พร้อมแก๊งพี่ยังไม่พร้อม
ไม่คนแล้วนะมีแต่คนสงสัยนะท่าน
ทำไมทำไมเป็นคนสงสัยแล้วท่านพี่ข้าว่าข้าต้องไป black market แล้วล่ะถ้าอยู่ตรงนี้
ขอให้ท่านโชคดีนะ
น่าจะมีอีกหลายคนมาถามข้า
โชคดีนะท่านท่านรีบไป
ข้าขอตัวก่อนท่านพี่รักนะ
งั้นท่านก็ไม่มีแล้วล่ะเขาว่า
โอเคข้าว่านะจะมีคนที่เหมาะสมกับข้านะท่านพี่ถ้าพูดตรงๆอะนะ
อย่างนั้น
นี่สินะ
ข้าขอตัวท่านพี่
นิยายบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
แวนก็ไปยืนอยู่ที่มันตรงกับอะไรตำแหน่งของท่านด้วย
หลุดน้าก็พากูหลุดด้วย
จูจูจู
เป็นไงพี่ได้ขึ้นยัง
ขึ้นก็เฮียพี่ขึ้นทำเฮียอะไร
ผมไปด้วยพี่รถประมูลว่างปะรถสี่อะรถอะไรนี่ตกน้ำตกแมปมั้งหายไปไหนไม่รู้
ไม่ว่าง
ยังเหรอแทงผมแทงไปได้ปะแทงผมแทงไปได้ปะ
เนี่ยครบครบห้าพอดีเราเล่นลูกไหนดี
เออครบห้า
ลูกสเตเดียมกับเลเบลล่างพี่
กินข้าว
โอ้เฮีย
ไหนก็ได้
เราไม่พร้อมอยู่แล้วครับคือได้ไงเราก็ไม่พร้อมอ่ะถ้าการประเมินจากสภาคือเราก็ไม่พร้อมอยู่แล้วตามสายตาสภาเลย
อันนี้ผมตัดสินใจใช่ไหม
เออลูกไหนก็ได้ไปเลย
โอเคพี่
แล้วเราก็ไม่พร้อมจริงไงเราก็ไม่ควรฝืนขึ้นไปด้วย
เชื่อว่าข้าจะเจอบุรุษขี่ม้าอีกคนหนึ่ง
ขึ้นมาโดนผมไม่ได้ห่วงเรื่องโดนช้อนโดนซ้อนโดนอะไรหรอกเอาจริงนะแต่คือตามสภาพแก๊งเรานะตอนนี้ประเมินตามประเมินคือมันไม่พร้อมอยู่แล้วครับถ้าเราขึ้นไปแล้วคือเราฝืนครับ
ไอ้จอดนอกวงนะเดี๋ยวมีปัญหา
เฮ้ยเฮียดีดำปะชุบมันหน่อยดิ
มีผมมีผมมี
กระแดงกันวะพี่
ผมมีผมมีครับผมเตรียมมาหก
เราเปลี่ยนคนโคตรบ่อยนะพี่มันก็ส่วนหนึ่งครับแล้วอย่างหนึ่งคือเรายังไม่ได้ประสบการณ์โชคโชนขนาดนั้นนะถ้าพูดตรงๆนะน้องๆในแก๊งนะคือไอ้ผมตัวผมเองมันรู้อยู่แล้วว่าขึ้นไปเป็นยังไงมันต้องเป็นขนาดไหนมันต้องแนวไหนอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันยังไม่พร้อม
เนี่ย
เช็คโรบ้าหน่อยดิเช็คโรบ้าหน่อยดิเฮ้ยกูนึกว่าไอ้ตัวซ้ายเป็น black market
ไม่ใช่พี่อันนั้นมันแพ็ค
ใช่เราจะขึ้นที่จะต่อเมื่อเราไม่กลัวเก้าอี้ใช่ถูกต้องชนได้หมด
จูถอดรองเท้าอะ
test ครับคนใหม่เอาคนใหม่เล่นเอาคนใหม่เป็นหลักเพราะเราต้องการดูประสิทธิภาพคนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็นาโนอันดับสอง
ก่อนพี่ถ้าสมมติเก้าอี้แบบว่าเก้าเก้าอี้อะไรอย่างงี้ เห็นตรงกันนะพี่เราสามารถขึ้นได้เลยป่ะหรือว่าต้องตีอยู่ดี
ถ้าเมื่อกี้กูตอบว่าขึ้นก็คือขึ้นได้เลยหรือเปล่าน่าใช่เพราะว่าเขาเก้าอี้มันว่างอยู่
อ๋อ
พี่คิดนะความคิดพี่นะคือถ้าเกิดว่าพี่ตอบว่าขึ้นเขาก็น่าจะเอาเราขึ้นเก้าอี้เลยเพราะว่าเก้าอี้มันมันว่างอยู่หนึ่ง อันนั้นเขาลงความเห็นว่าแบบเสนอให้เสนอแก๊งมาคุยปะไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือตอนนี้คาเมรอนลงเก้าอี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ดีนะ
ตอนนี้คาเมรอนเขาลงเก้าอี้แล้วก็เป็นไก่อาใช่ไหมที่ขึ้น
คาเมลอนน่ะโดนไกอาชิงเก้าอี้ไปส่วนเก้าอี้ตัวที่ว่างน่าจะเป็นเก้าอี้ของนายวันวันที่ออกมาประมูลรถ
แต่มันก็เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ดีนะพี่ถ้าสมมติก็เออเก้าหนึ่งหนึ่งขึ้นไปอ่ะ
ก็คาเมลอนก็ไกอาขึ้นไปแทนไง
อ๋อ
ไม่มันก็ยังว่างอีกหนึ่งอยู่
ว่างเหรอมันยังว่างอยู่เหรอ
ก็ถ้าคาเมลอนตกเก้าอี้ไงพี่เข้าใจไหม
เก้าอี้ของ
ใช่แล้วคาเมลอนตกเก้าอี้พี่มันก็จะว่างหนึ่งใช่
เก้าอี้ของเดวิด
ใครอยู่กับ
เพราะเพราะตอนเนี้ยมันว่างสองพี่
ไม่แต่กูบอกเลยว่าดีนะเป็นพี่ก๊อต
ถ้าพี่ดำมาขึ้น
มั่นใจเลยเป็นพี่ดำเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นแน่
แล้วเขาอยากได้แบบอยากได้สล็อตด้วยหรือเปล่า
พี่ดำเขารู้ ไม่ขึ้นหรอก
อาจจะไม่รู้ว่าหรือเปล่า
ผมนึกว่าพี่ดำจะบอกว่าแม่งก็มาเถอะไอสัตว์อะไรเงี้ย
<laughs>
แต่ผมว่าถ้ามันดูเหมาะสมคือสุดท้ายเราก็ต้องโดน test ก่อนไหมมันจะได้แบบถือว่าเหมาะสมอะไรแบบเนี้ย
จริงๆถ้าขึ้นไปแล้วก็โดน test อยู่ดี
ไม่นะกูพี่มองว่ามึงไปชิงเอามึงดูดีกว่าสมศักดิ์ศรีกว่า
ได้มันด้วย
มึงไม่ต้องคิดเยอะหรอกมึงมีเป้าหมายเดียวเว้ย
จริงตัวที่หนึ่ง
เป็นไทยบ้าน
มึงจะขึ้นมึงจะขึ้นเก้าอี้มึงต้องแบบมึงต้องไหวอะทุกทุกเก้าอี้อ่ะ มึงมึงขึ้นไปก็เท่านั้นอ่ะมึงไปนั่งให้เขาแบบเป็นเราเป็นรองคนแก๊งนู้นแก๊งนี้เหรอถูกปะล่ะ
เราต้องไม่เป็นขี้ปลาใคร
แต่มันก็ต้องค่อยๆไป
จริง ยังไม่เคยยังไม่เคยโดนภาพที่แบบ เขาเล่นแล้วไม่ปล่อยให้รีไฟท์อ่ะไม่เคยมีภาพเลย
รู้สึกตั้งแต่กูอยู่มากูยังไม่ได้สี่สิบสี่สิบเลยมั้ง
เอาแลน้ำเงินมีผม
แต่สีชมพูกูถือว่ากูไม่นับได้ไหม
เอ้าทำไมอะพี่
มันเหมือนเป็นนอนเล่นอะ
ถ้าแบบจังหวะทัน
สัตว์มันเอาแล้วกูไม่ได้ลุกเลย
ใช่ผมเล่นสี่สิบสี่สิบมาก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน
ทำไมวะ
ครั้งแรกเล่นกันดูไว้ก็เหมือนไม่ได้เล่น
ก็นี่ไงก็ก็นอนยาวไงสี่สิบสี่สิบรออะไร
เหมือนจะไม่ได้เล่นนะนี่เราอ่ะ
เล่นก็ดีไม่เปลืองของ
ดีดิฟรี
กดคีย์กดคีย์
ของฟรีนอนสบาย
วางตัวเป็นมันก็
อย่าง
ที่นะเขาบอกเลยครับคือเอาจริงอ่ะผมก็พยายามดูเท่าที่ดูได้มันดูได้ไม่หมดทุกเวลาไงเข้าใจปะคือ ที่ผมสังเกตอ่ะเด็กมันก็เด็กเรามันจะเป็นแบบนี้เว้ยคือ ส่วนมากถ้าเกิดพี่ๆไม่อยู่เนี่ยจะมีปัญหาละแล้วพวกผมอยู่กันไม่ค่อยมีนะผมไม่ค่อยเห็นนะเอาจริงอ่ะ ผมก็ไม่รู้ทำไม เจ็บเพราะคนดูนี่พี่เทนมาละ ว่าไปพี่เลิฟ โดนนะพวกมึงไอ้พวกมึงโดนละ พี่กูฉาละ
คือมุมกล้องกูอะภาพกูอะแบบแสงกำลังส่องลงมาตรงที่คอตพอดีเลย
โอ้ยแล้วเหลิงอันนี้ก็จริงนะ มันก็เคยเกิดขึ้นกับตอนแก๊งเก่ามาแล้วนะแก๊งดูไว้อะอันนี้ผมพูดตรง อันนี้เรื่องจริงพี่เทนพูดปุ๊บนึกออกเลย
จ้าอีกเม็ดหนึ่งขายไหมพี่
ไม่ขายแล้วไอ้เหี้ยไปส่งไอ้จูแล้วไปไว้พักแล้ว
โอเคพี่
ศาสตร์
เขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่
เฮ้ยเอาดิหนึ่งหนึ่งดิเอาดิ
ไอ้หลุยโชว์
ไอ้หลุยเอาดิไอ้หลุย เดี๋ยวน้องเอานะสวยเมะไม่เลี้ยงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหลบ เอาดิ เจ๊ยืนรอแทงทิกใหม่ด้วยเหี้ยทำไมมันถึงยืนรอวะมึงไม่แท็บ
มันน่าจะถนัดแบบนี้พี่ผมเห็นมาหลายรอบละ
อืม เฮ้ย หูหน้าแตกที่ไหน เฮ้ย ไอ้หลุยหมดแล้วมั้งเลือดอ่ะ
ตายเลือดหมด
มึง
เลือดหมด
ตายเหรอ
เยจูบอกเชิงหนานักกูตีแม่งเลยเอาแล้วเปลี่ยนของแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เอา black market พี่ black market
ว้าย
จูเสียหนีเสีย
ขึ้นรถไปพาว
<laughs> หลุยบอกว่าอย่าให้เปลี่ยนนี่ไงหลุยบอกอย่าให้เปลี่ยน
อย่ามองหมิ่นไม้ตัวตลกนะครับ
<laughs> ไปตลก ถูก ที่เป็นที่พี่เทนพูดถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุบมันดิ อันนี้คือมึงยังแอคอยู่อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยมึงมาทำอะไรอ่ะหลุยซ่อมรถทำไม
ลั่นนับลั่น ลืมไปว่า เอ ดี ไม่เคยอยู่ในช่อง ปันดีละ เจอกันนะจ๊ะ
เออ
ตั้งแต่ทิกใหม่นี้หลบหัวแตกได้โคตรหลายรอบอะ
เออ
แล้วแต่ผมเป็นนะพี่แบบ ชอบไอ้ที่มันเล่นสเต็ปพิวๆอ่ะชอบโดนเพฟรี
เป็นยังไงบ้างนะ
ชอบยืนให้โดนตีอ่ะ
อืม ของฟรีดิลุง เก็บฟรีจัดเลยอ่ะ
เอา ไปถึงที่สภา
พี่เดอร์
เฮ้ยรถเป็นไรปะวะ
พี่เดอร์
โอ้สิต้องเป็น
อ๋อ
พี่เดอร์
อ๋อไม่ใช่ครับเขามีคนมีแก๊งเสนอชื่อเราขึ้นเก้าอี้แต่เราไม่ขึ้นเรายังไม่พร้อม
ทำถูกครับ
อันนี้อยู่หกอี้เจ็ดอี้อยู่
เก้าอี้ที่บ้านเราก็มีนั่งเก้าอี้ที่บ้านเอา โอเค ข้าวจานหนึ่ง